สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแพรก็จะมาแต่งหน้าลุคสาวเกาหลีเกาใจนะคะ เพราะว่าตอนที่เพิ่งไปเกาหลีมาก็คือแบบไปแอบส่องลุคสไตล์การแต่งหน้าของสาวเกาหลีแบบว่าดูสวยๆ แต่ว่ายังธรรมชาติแต่มีความนัว แต่ว่าก็ดูแบบจัดจ้าน แต่ว่าก็ดูจัดจ้านแบบธรรมชาติ แต่ว่าในลุคเนี้ยก็คือจะ challenge อีกแล้ว เพราะว่าเราจะมาแต่งเติมสีสันให้ใบหน้ากันด้วยลิปสติกแท่งนี้นะคะ AR Smooth Matte Lipstick ค่ะ สี Fall in Yuzu นะคะ เพราะว่าลิปสติกแท่งเนี้ยเขาเป็นแบบ 3 in 1 เลยนะคะ สามารถทาได้ทั้งตา แก้ม แล้วก็ปากเลย มีคนมาแย่งซีนอีกแล้ว <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปแต่งหน้ากันเลยนะคะ ก่อนแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวแพรจะบำรุงผิวให้ดูนะ เพราะว่าเวลาทำคลิปแต่งหน้าเราไม่ได้ถ่ายตอนบำรุงผิวก็จะมีคนถามว่าใช้อะไรในการบำรุงผิวในลุคนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Skinsista นะ แพรเคยเอามารีวิวให้ดูแล้ว ต่อไปนะคะลงกันแดด อันนี้ก็คือเป็นของ Skinsista อีกเช่นกันนะคะ จะหมดหลอดแล้ว ต่อไปนะคะครีมกันแดดเสร็จแล้วเราก็มาลงผิวกันต่อ วันนี้แพรก็จะใช้ Jung Saem Mool รุ่นนี้เหมือนเดิม อ่ะ เรามาลงผิวกัน เวลาลง cushion นะคะ ก็คือให้ใช้วิธีการ tap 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 ลงไปอย่างนี้นะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะลงคอนซีลเลอร์อันนี้คือเป็นของ Hourglass สี Sepia นะคะ อันนี้ คือใต้ตาแพรอะสีแบบอาการหนักอะทุกคนไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวต้องไปคลินิกแล้ว ลงงานผิวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวแพรจะยังไม่ทาแป้งนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอา AR Smooth Matte Lipstick มา create ลุคนี้กัน เดี๋ยวแพรจะเอามาทาที่แก้มแล้วก็ทาเป็นสี base ที่ตาก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวจะสวอชให้ดูก่อน ทุกคนดูสีของเขานะ ก็จะเป็นสีส้มแบบนัวๆอย่างนี้เลย นี่เวลา blend ให้ฟุ้งๆ เห็นปะนัวมาก สีสวยมาก กลิ่นของเขาเนี่ยลองดมแล้วเหมือนแบบเป็นกลิ่นลิปสติกธรรมดาทั่วไป แต่ว่าแบบแอบมีติ่งๆ เป็นกลิ่น fruity fruity นิดนึงนะคะ แต่ว่าแพรชอบสีของเขามาก คือสีแบบเนี้ยมันสามารถ create ได้หลายลุคนะคะ จะสามารถแต่งแบบเบาๆ ใสๆก็ได้ หรือว่าจะแต่งแบบสายเกาสายฝออะไรอย่างเงี้ย คือมันได้หมดเลยนะ สีแบบนี้เลิศแล้ว packaging ของเขานะคะ แพรชอบตรงที่มันเป็นแบบหัวแม่เหล็กดูดๆอย่างเงี้ยทุกคนดูนะ เนี่ย มันเป็นหัวแม่เหล็กแบบดูดๆ เห็นปะ คือมันไม่กองแกงอะทุกคน แล้วมันก็มีความแบบปิดง่ายอะตัวลิปสติกของเขานะคะ ก็จะมีส่วนผสมของ jojoba oil อะโลเวล่า น้ำมันมะพร้าว shea butter แล้วก็ไฮยาลูรอนนะคะ ซึ่งเวลาทาไปแล้วก็จะสามารถช่วยบำรุงริมฝีปากของเราได้ บำรุงแก้ม บำรุงอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วย ให้มีความชุ่มชื้น มาเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะเอามาทาที่ตา แล้วก็ทาที่แก้มนะคะ ตรงตาเนี่ยแพรจะทาเป็นสีแบบเป็น base ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาพวกสีน้ำตาล สีเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย เอามาแต่งเติมให้เพื่อเพิ่มมิตินะคะ เดี๋ยวลุคเนี้ยแพรจะทาแบบแก้มสูงๆอะทุกคน ช่วงนี้เขาฮิตกันอะ อ่ะนางก็มีความเกลี่ยง่ายอยู่นะคะ เวลาแตะไปแล้วก็คือให้รีบๆเอาพัฟ cushion หรือว่าเอาฟองน้ำอะรีบๆมาเกลี่ยนะ แต่ว่าเวลา blend ก็คือง่ายนะคะ แล้วก็เนี่ยแตะหนึ่งทีอะเห็นป่ะสีก็เริ่มออกแล้ว แต่ว่ามันแบบดูมีความฟุ้งอะทุกคน เติมอีกค่ะ เราต้องเติมอีกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาแบบทาแป้งกันแล้วเดี๋ยวสีน้องจะหายไปนะคะ อุ้ยเห็นไหมแพรบอกแล้วว่าสีเขานัวมาก ต่อไปเดี๋ยวแพรจะลองใช้วิธีการทาที่มือนะ แล้วก็เอาพัฟ cushion อะมาแตะ แล้วก็ค่อยไปทา ทุกคนทำอย่างนี้ก็ได้มันนัวๆทาแก้มเสร็จแล้วนะคะ สีสวยแบบระเรื่อมาก ถ้าเกิดใครอยากให้เยอะกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้สามารถบิวสามารถแบบกำหนดเองได้ตามใจชอบเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรจะเอามาทาที่ตานะคะ ทาที่ตาเดี๋ยวแพรจะใช้นิ้ว คือแพรจะ tap ลงไปที่หลังมือ แล้วก็เอามาแปะบริเวณตานะคะ ทาเป็นสี base แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยใช้ palette ตาสีเข้มอะมาเติมมิติเติม glitter นู่นนี่นั่นกันนะคะ นี่ สวยเลิศเอาจริงๆนะทุกคนเขียนคิ้วปัดแก้มอย่างที่บอกคือได้เป็นลุคใสๆเนี่ยแค่นี้จบเลย แล้วก็ไปปัดมาสคาร่านะคะ เติมปากอีกหน่อย ได้เลย ทุกคนไปลองซื้อมาใช้ตามกันได้เลยนะคะ แท่งเนี้ยราคาแบบงบประหยัดด้วยแล้วก็ดีด้วยเห็นปะแท่งละ 119 บาทเท่านั้น สามารถซื้อได้ง่ายๆที่ 7-Eleven เลยนะคะ มีขายไปลองซื้อมา create ลุคแบบแต่งง่ายๆกันดูนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรจะทาแป้ง แล้วแพรจะใช้แป้งของ Laura Mercier นะคะ นี่เห็นไหมคะพอเราลงแป้งแล้วอะแก้มกับตามันก็จะสีแบบพอดีพอดีเลยอะสีมันก็จะแบบนัวๆกำลังได้ต่อไปนะคะการปัด contour แพรจะใช้ของ Jung Saem Mool นี่ เอามาปัด contour ที่หน้านะคะอย่างนี้ ให้หน้าดูมีกรอบเรียวมีมิติ แล้วก็จมูกนะคะใช้สองสีนี้ ต่อไปเขียนคิ้วนะคะแพรจะใช้สีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะเขียนคิ้วก็คือไม่มีอะไรมากนะคะแพรก็จะเขียนตามรูปคิ้วปกติของแพรเลย ต่อไปมาสคาร่าคิ้วนะคะ ต่อไปนะคะ palette ตาก็จะใช้ของ Romand นะคะเดี๋ยวแพรจะใช้สีนี้เอามาทาแบบเพิ่มมิติตรงหางตานิดนึง แล้วก็เอาแปรงพุ่มๆมา blend นะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวจะใช้สี glitter อันนี้ เอามาทาตรงบริเวณกลางเปลือกตาแล้วก็หัวตานะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวใช้สีน้ำตาลเข้มอันนี้กับแปรงหัวตัดๆเอามาเขียนแบบเติมหางตานิดนึง แล้วแพรก็จะมาเติมตรงนี้นะคะหน่อยๆ เติมแบบไม่ต้องชิดขอบตาให้มันเหลือๆอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อไปนะคะใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลของเคทเอามาเขียนตรงนี้เขียนแบบบางๆ นี่วันนี้แพรจะไม่ได้วิงหางตรงหางตาอะไรนะคะเขียนแบบตามโค้งเป็นแบบทรงอัลมอนด์ เนี่ยพอกรีดอายไลเนอร์อะไรต่างๆตาเราก็จะแบวกรุบอย่างนี้เลยนะคะต่อไปดัดขนตาปัดมาสคาร่าค่ะ ต่อไปนะคะสุดท้ายก็คือการไฮไลท์ค่ะวันนี้ก็จะใช้ของ Tarte เหมือนเดิมนี่นะคะบริเวณที่ไฮไลท์ก็คือ นี่ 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 นี่แล้วก็บริเวณ แก้มนิดนิด ต่อไปนะคะเรามาทาลิปสติกที่ปากกันก็เอาเจ้าน้อง AR Smooth มาทา ขั้นแรกนะคะก็ทาแบบว่าทั่วๆปากไปก่อนบางๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ blend ต่อไปค่ะแพรจะซ้ำรอบ2ให้สีมันดูแบบชัดมากขึ้น แล้วแพรก็จะ blend แล้วก็ต่อไปรอบ3นะคะ แพรจะทาแค่เฉพาะขอบปากข้างในให้มันเกิดการแบบไล่สีความแบบระดับเข้มไปอ่อน ต่อไปเดี๋ยวขอเติมขี้แมลงวันเบาๆ1กลุ่ม แล้วก็ทำผมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ finish look ลุคนี้ของแพรนะคะ แต่งง่ายมากทุกคน ตาเตอเอยอะไรเอยเนี่ยเกาหลีเกาใจ แต่งหน้าโทนนี้นะ ถ้าใครทำผมทองๆเหมือนแพรแต่งหน้าโทนเนี้ยเข้ามากเลย จริงๆคนผมดำผมสีอะไรก็คือเข้านะ แล้วก็แต่งตัวกับอะไรอย่างเงี้ยสีแบบโทนน้ำตาล โทนส้ม คือสวยคือปังคือเลิศนะคะ สีมันจะแบบ match เหมาะกันมาก โอเคค่ะสำหรับลุคนี้คลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย